คลินิก Private Consult นะคะ ช่วยสุขภาพทางด้านการเงินให้กับลูกค้า Land for Loan ฟรีค่ะ แจ้งข่าวบริการใหม่จาก Land for Loan ค่ะ เป็นบริการฟรีนะคะสำหรับลูกค้าเก่าของ Land for Loan เท่านั้นค่ะ เพราะว่าแพรินเชื่อนะคะว่าเรานะคะจะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ โดยที่ประสบการณ์ของแพรินนะคะ ด้วยความที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ มูลค่าหลายร้อยล้านเนาะก็คิดว่าน่าจะมีความสามารถในการให้คำปรึกษาว่าควรจะต้องทำธุรกิจยังไง หรือควรจะบริหารจัดการการเงินของคุณได้ยังไงได้บ้างนะคะ แพรินก็หวังว่าความสามารถของแพรินตรงนี้จะสามารถช่วยเหลือแล้วก็เอาให้ประโยชน์ตรงนี้ไปยังลูกค้าของ Land for Loan ได้ทุกท่านนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้มีสุขภาพทางการเงินได้แข็งแรง แล้วก็สามารถต่อยอดธุรกิจ เติบโตแข็งแรงมั่นคงได้ต่อเนื่องตลอดไปนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจมูลค่า Private Consult ตรงนี้บอกเลยว่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มาบริการ Private Consult กับแพรินได้เลยค่ะ เป็นเวลาทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะสำหรับทุกท่านที่เป็นลูกค้า Land for Loan นะคะ ติดต่อเข้ามายังแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานัดกัน Private Consult ให้ค่ะนะแล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะมีสุขภาพทางการเงินที่แข็งแรง อยากเห็นคนไทยมีอิสรภาพทางการเงินค่ะ